Honda City คันนี้นะครับกับเลขไมล์น้อยๆเพียง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับโครงสร้างเดิมๆตะเข็บเมนอาร์นะครับเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับมาร์คสีแต้มสีตรงหัวน็อตที่ประตูอยู่ครบทุกจุดนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆสะอาดนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ Multi Reflector มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวแบบจัดเต็มใครสนใจคันนี้คลิปนี้ดูให้จบนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Carboy Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมีรถเก๋งซีดานขนาดกลางนะครับเป็นตัว ยอดฮิตขายดีนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Honda City หนึ่งจุด ห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับได้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับสีดำนะครับเข้มๆหล่อๆนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Honda City คันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะครับจะได้เป็นแบบโครเมียม นะครับใสๆเลยนะครับพร้อมโลโก้ตัว Honda อยู่ตรงกลาง ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมเดียวกัน สภาพโคมไฟนะครับทั้งสองฝั่งนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยๆ เหลี่ยมสันผิวพรรณที่ฝากโปรงคมชัดนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อมานะครับเป็นสีเดิมโรงงานไม่มีกลับสีนะครับสภาพสีสวยนะครับสีเดิมสม่ำเสมอกันนะครับ ด้านแก้มข้างขอบชิดๆเลยนะครับไม่มีโดน ตัวล้อนะครับเป็นสเปคเดิมโรงงานล้อกระทะขอบสิบห้า รัดด้วยตัวยางโยโกฮาม่า นี่ตัวยาง ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพดอกยางก็ ยังใหม่นะครับยังเหลืออยู่ใช้งานกันต่อได้สักระยะหนึ่งสักประมาณสองปีต้องมีนะครับ กระจกมองข้างนะครับอ่าขอแบบไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านแก้มข้างส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มือจับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ ประเมินจากสายตาน่าจะประมาณ รอบคันหกสิบด้านหน้าน่าจะประมาณสี่สิบ ภายในได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ ตัวเบาะก็ยังอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วน ปรับกระจกไฟฟ้านะครับที่ฝั่งนี้นะครับ พวงมาลัยหนังยูเรเทนสามก้านนะครับพวงมาลัยไม่ลอกไม่ร่อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่น นะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับแอร์เป็นแบบอันล็อกหมุนมือใช้งานง่ายๆเลยนะครับด้านล่างมี power outlet หนึ่งจุดแล้วก็ที่วางแก้วสองใบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ตัวเกียร์นะครับเป็นแบบ piano black นะครับสวยๆเลย หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ร่อน คอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำทรงสปอร์ต แผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับ สีไม่ซีดไม่จาง นะครับ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะครับ คันนี้นะครับลืมแจ้งไปเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะครับ มีการตรวจสอบแล้วก็เช็คประวัติที่ศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ มั่นใจแล้วก็วางใจการ maintenance ได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ มาร์คสีแต้มสี หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ รถไม่เคยโดนถอดซ่อมแซมใดๆ นะครับ ประตูไม่เคยโดนถอดนะครับ สติกเกอร์แผ่นต่างๆหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีละอองสีพ่นทับ รถโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามนะครับ ใครสนใจคันนี้คลิปนี้ด้วยจบนะครับ รีวิวจัดเต็มนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ เหมือนได้มาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์กันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมเปิดให้ดูทุกจุดเลย นี่ดูเบาะด้านหลังนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพตึงๆแน่นๆนะครับ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนไม่มีฉีกไม่มีขาด เพดานสีเบจสะอาดด้านนะครับ ม่านบังแดดนะครับ ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นยังไม่ได้แกะเลยนะครับโหดูใหม่มากๆนะครับ ดูโครงสร้างตัวรถนะครับมาสีแต้มสีอยู่ครบ นะฮะ โครงสร้างรถเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับ การันตีนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่คุณภาพเกรด A นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ กับซิตี้คาร์สีดำคันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ โลโก้ทุกตัวอักษรก็อยู่ครบนะครับ ด้านล่างจะมีในส่วนของไฟเบรกไฟทับทิมนะครับ ไฟเบรกต่างๆ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เครื่องยนต์ i VTEC โลโก้อยู่ครบ Honda นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ City นะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ สำหรับตัว ฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้สองจุดนะครับ เปิดที่กุญแจรีโมทตรงนี้นะครับ ผมหรือว่าเปิดที่ภายในตัวรถนะครับ ซึ่งถ้าเวลาเปิดที่กุญแจรีโมทเราต้องกดตรงนี้ค้างไว้นะครับ นี่ครับ ฝาท้ายจะเปิดออก ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับ กับที่เก็บสัมภาระของตัว City Car คันนี้นะครับ ล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบ บอดี้เดิมนะครับ รอยซีล นะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวครบสวยงาม รถไม่มีตัดต่อมานะครับนะครับ สังเกตรอยสนงสนิมนี่ไม่มีนะ รถไม่เคยจมน้ำ บอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ พาดูทุกจุดเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมมันครับ เหมือนได้มารับชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดและสนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ได้เลยนะครับ เบอร์นี้ผมก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวมารับชมโครงสร้างรายละเอียดฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นะครับดูในส่วนของมาร์คสีแต้มสีต่างๆอยู่ครบนะครับ ประตูไม่เคยโดนถอดโดนแกะนะครับไปซ่อมสีใดๆนะครับ นะครับโครงสร้างรถเดิมๆเม็ดอาร์ต นะครับโครงสร้างหลักคือสำคัญสุดนะครับของตัวรถมือสองนะครับนะซื้อรถให้สบายใจนะครับซื้อที่เพชรยนต์นะครับผมให้ผมดูแลได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับโทรเข้ามาหาผมนะครับให้ผมดูแลได้เลยนะครับ น็อตด้านแก้มไม่มีขยับมาร์คสีอยู่ครบนะครับ ไม่เคยถูกขันถูกแกะ เพจตัวรถนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับจุดแปะสติกเกอร์ต่างๆแนบสนิทเรียบเนียน นะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับ ให้ดูทุกจุดนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามนะครับ การันตีนะครับ ซ้ายขวาด้านหลังนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันก่อน ดูด้านหน้ากันต่อนะครับให้ดูทุกจุดนะครับเหมือนได้มารับชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะใครอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับรับรองนะครับผมรีวิวแบบจัดเต็มมา เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเครื่องยนต์ i-VTEC แถวเรียงสี่สูบนะครับ ซีลต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันที่ไหลเยิ้มออกมา มาร์คสีแต้มสีต่างๆอยู่ครบ ห้องเครื่องแห้งๆสะอาดนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆนะครับซีลทางมะพร้าวเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงาม หัวน็อตด้านแก้มด้านในไม่มีขยับนะครับเนี่ยที่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็เลเบลตัวรถจุดปะสติกเกอร์ต่างๆก็แนบสนิทเรียบเนียน ไม่มีรองสีพ่นทับ แผ่นกันความร้อนก็มีมาให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับถึง เก้าสิบห้า สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับด้านในนะครับซอกหลืบเดิมๆ ตะเข็บต่างๆนะครับรอยซีลต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวครบสวยงาม น็อตด้านแก้มนะครับมาร์คสีอยู่ครบไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ คานตรงนี้นะครับไม่มีไม่บิดไม่เบี้ยวรูกลมคมชัดเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ เนี่ยรถไม่เคยโดนชน นะครับไม่เคยโดนชนแบบหนักๆที่เข้าถึงโครงสร้างนะครับพวกนี้เขาไม่แกะกันหรอกครับผมเนี่ยครับ สังเกตหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ทุกจุดสภาพสวยเดิมเลยนะครับมาร์คสีต่างๆเครื่องแห้งๆสะอาดแบบนี้นะครับผมกับเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุด ห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครสนใจคันนี้ติดต่อผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก หรือแอดไลน์ได้เลยนะครับที่เบอร์นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ